สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิชาคณิตศาสตร์กันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลย วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปสวนสัตว์กันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะมาช่วยกันดูดีกว่าว่าเราเจอสัตว์อะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสวนสัตว์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะนักเรียนช่วยบอกคุณครูหน่อยว่าเราเจอสัตว์กี่ชนิดและมีอะไรบ้าง ตัวแรกที่เราเจอเลยก็คือ ช้าง สอง ยีราฟ สาม กวาง สี่ นก และ ห้า ลิง อ่า เราเจอสัตว์อยู่ห้าชนิดเลยนะคะ บอกคุณครูหน่อยว่าเราเจอกวางกี่ตัว อ่า ลองดูในภาพสิคะ มีกวางทั้งหมดกี่ตัว ใครเจอกวางแล้วบ้าง อ่า มีทั้งหมด หนึ่ง สอง และ สามตัวนะคะ มีกวางสามตัว คุณครูจึงระบายสีวงกลมไปสามวงนั่นเองนะคะ นักเรียนเห็นนกกี่ตัว อ่ะ ช่วยคุณครูดูหน่อยค่ะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าตัวนั่นเองนะคะ มีนกห้าตัว คุณครูจึงระบายสีวงกลมไปทั้งหมดห้าช่องค่ะ ต่อไป คุณครูอยากทราบว่ามีลิงกี่ตัว ไหนใครช่วยบอกคุณครูได้บ้าง มีลิงกี่ตัวคะ อ่า มาดูพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง สาม และ สี่ตัวหมดแล้วนะคะ มีลิงสี่ตัว และ คุณครูอยากทราบว่าในภาพนี้มีเสือกี่ตัว อ่ะ มีใครเห็นเสือบ้างไหมคะ อ๋อ ไม่มีเสือค่ะคุณครู แสดงว่าในรูปนี้มีเสือศูนย์ตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในวงกลมคุณครูต้องระบายไหม อ่า ไม่ต้องระบายนะคะ บอกคุณครูหน่อยว่าในภาพนี้สวนสัตว์แห่งนี้ที่เราไปกันเนี่ย มีสัตว์อะไรมากที่สุด คำตอบก็คือมี อ่า มีนกมากที่สุดนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีนกตั้งห้าตัวนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ เราก็เดิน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  คุณครูจะพานักเรียนเดินไปดูส่วนอื่นของสวนสัตว์นะคะ จนมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ อ่า เราเจอสัตว์เยอะขึ้นไหมคะนักเรียน อ่า เราเจอเยอะขึ้นนะคะ เรานักเรียนช่วยคุณครูดูหน่อยสิว่าในรูปนี้นะคะ มีกวางกี่ตัว อ่า ใครเจอกวางเราบ้าง อ่ะช่วยกันดูนะคะ มี หนึ่งตัวและสองตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูจึงระบายสีในวงกลมกี่ช่องเอ่ย อ่ะสองช่องนั่นเองค่ะ ต่อไป ใครเห็นนกบ้างคะ อ่า มีนก มีนกเกาะอยู่บนต้นไม้ทั้งหมดกี่ตัวอ่ะช่วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าตัวค่ะ มีนกห้าตัวเราก็ระบายสีกี่ช่อง ห้าช่องนั่นเองค่ะ ต่อไปมีลิง คุณครูอยากรู้จักอยากเห็นลิงบ้าง ไหนใครเจอลิงแล้วบ้าง มีลิงทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย อ่ะช่วยกันนับ หนึ่ง สอง สาม หมดหรือยังคะ อ่า หมดแล้วแสดงว่าระบายสีลิง สามช่องนั่นเองค่ะ และสุดท้ายคุณครูอยากดู เป็ด ไหนมีใครเจอเป็ดกราบกราบในภาพบ้าง มีไหม อ่า ไม่มีแสดงว่าระบายสีกี่ช่องคะ อ่า ไม่ต้องระบายเลยเพราะว่ามีเป็ดอยู่ศูนย์ตัวนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ดูสัตว์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางสวนสัตว์เนี่ยได้มีกิจกรรมแจกลูกโป่งให้กับนักเรียนที่น่ารัก เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูกนะคะ อ่ะรูปแรกเลยนะคะ ช่วยครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดลูกค่ะ เราจึงระบายสีในช่องวงกลมทั้งหมด เจ็ดช่องค่ะ ต่อไปช่องรูปที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า มีลูกโป่งทั้งหมด เก้า ลูกนะคะ จึงระบายสี เก้า ช่องค่ะ ต่อไปรูปที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบลูกค่ะ คุณครูนะคะฝากนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ หน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่เจ็ดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ